สวัสดีทุกท่านนะครับผมสวัสดีทาง เอฟ ซี ทุกคนครับวันนี้อยู่กับผมช่องบ.เบียร์ ดั้มซิ่งครับ พามาชมสิบล้อล็อกกี้ครับรถบ้านสภาพนางฟ้านะทุกคนนะ เก่าเก็บครับป้ายแดงมือเดียวครับทุกคนแม่ นะครับ สภาพสวยมากครับดู ดำเป็นสามมิตรนะครับไม่มีแตกไม่มีร้าวเลยครับสวยครับแต่ว่ารถสีไม่สวยนะครับแต่รถเดิมบางมากครับแบบ ไม่มีตำหนิเลยผมชอบมากครับล็อกกี้ครับ เอ่อตัวนี้จะเป็น FXZ นะครับ FXZ นะครับตัวคัสซีใหญ่ครับตัวนี้นี่ชุดถังอู้ สวยครับดู ดูเครื่องเขาครับ เครื่องแห้งๆเนียนๆเลยครับดูเกียร์ เกียร์ฟูลเลอร์นะครับอืม ระบบก็ยังครบๆเลยนะครับนี่ ดูอ่ะอู้ ไม่เคยรื้อเลยครับทุกคนดูอ่ะ เนี่ยชุดเกียร์ชุดอะไรไม่เคยรื้อเลยคัสซีไม่ต้องพูดถึงครับ คัสซีเนียนมากครับ ดำเป็น สามมิตรแท้นะครับสามมิตรแท้ นี่ปั๊มโคตรใหญ่เลย นะครับนี่ ชุดดงชุดดำ พื้นสวยครับแทบไม่มียุบเลยนะครับไม่มีรอยหักรอยร้าวเลยนะครับ สวยมากเดิมๆครับนี่ อีสุไม่ต้องดูเยอะครับอีสุให้ดูตรงซองแหนบครับมันจะชอบมีรอยเบียดนะ เห็นไหม แต่มันไม่มีครับ เพราะว่ารถเขาค่อนข้างที่จะดูแลรักษารถดีมากครับ ดูดิคัดทรงคัดซีด้านในนี่ ไม่ต้องพูดถึงครับมีแค่ น้ำมันปั๊มดำเยิ้มนิดหน่อยครับแค่นั้นเองนะ แต่โดยรวมโดยรวมคือ สวยมาก ไม่มีที่ติเลยครับ เป็นรถบ้านครับเก่าเก็บนะผมขับออกจากโกดังนี่ครับนี่รถจอดอยู่ข้างในโกดังนะครับ วิ่งอ้อยแค่ปีละสามสิบกว่าเที่ยวนะครับวิ่งเฉพาะอ้อยตัวเองนะแกบอกปีละสามสิบกว่าเที่ยวครับ นี่รถค่อนข้างที่จะเดิมนะครับ เดิมมากครับนี่ FXZ นะครับ ยางเยิงสวยครับคัสซีสวยสีไม่สวยอย่างเดียวครับคันนี้บอกเลยว่า นี่ดูชุดโบกงโบกี้ไม่มีรอยเบียดเลยครับ โอ้ดูรถเขาให้ดูที่คัสซีครับเบิ่งแต่คัสซีด้านในครับแห้งจัดครับดู แห้งมากครับ ไม่มีที่ติเลยสีแห้งจริงๆครับดู ไม่มีบวมไม่มีร้าวเลยครับ มียางไม่สวยสองเส้นนะครับนี่สองเส้นนี้ไม่สวยนอกนั้นลายบั้งทั้งหมดเต็มหมดครับยางหน้ายางไหลก็ใหม่หมดเลยครับ หัวไม่มีผุเลยครับเห็นไหมสังเกตดู หัวสวยมากครับ ไม่มีผุเลยครับเดิมบางนะทุกคนนะดูรถเนี่ยเห็นไหมต้องดูให้เป็นครับเนี่ยเดิมบางครับ ดูป้องๆเลยลูกยงลูกยางสวยครับ กระบงกระบะดีนะครับบางโคนก็มีสนิมนิดหน่อยตามอายุการใช้งานเนาะบางโคนเป็นเรื่องปกติครับ แต่ให้ดูพวกนี่กระทงพวกฝาข้างครับ สวยครับ
อ่ะดึงอีกทีดึงอีกที พอยังกระดกขึ้นได้ยัง
ไปหน่อยนะ
พิงได้ละพิงได้ละอย่างเงี้ยพิงได้ละ
เขาพิงขึ้นทางไหนทางนี้นะ
เออ อันนี้เดี๋ยวพอขึ้นไปแล้วก็ดันปล่อยดันลง
ใช่เอาเอาขึ้นตรงนี้ใช่ไหมครับแล้วก็เอาดั้มลงแล้วเราก็ดึงเข้าไปข้างใน
มันต้อง ถ้าเราพลิกขึ้นขึ้นมามันจะใส่ได้ไงนะงะ
อืม
นี่มันไม่เรียบมา
พลิกขึ้นนี่นะ
พลิกเลย
นี่พลิกขึ้นพลิกไปที
ครับ เดี๋ยวมันเกาะหน่อยเดียวเราก็งัดเอางัดข้ามเอา
เออนี่มันจะลื่นไงมันจะลื่นอะไรไม่โดนบาปมัน
ใช่ ไม่ไม่เอาเงี้ยพลิกเลย
อย่างนั้นเอานี้ออก
ไม่ไม่
ไหวปะล่ะ
ไหว ขอซื้อฝาท้ายไปด้วยครับเพราะว่า เออแกไม่ได้ใช้ขายรถไปแล้วครับก็เลยอันนี้ก็มีติดรถไปครับผมก็เลยขอซื้อไป ดูครับสภาพฝั่งนี้แต่ลังเครื่องมือยังอยู่นะครับลังเครื่องมือนี่ดูกองยังเพจเดิมจากศูนย์เลยครับ เดิมมากครับ ภายในสวยด้วยครับนี่ แผงประตูยังเดิมอยู่เลยครับ สวยไหมครับทุกคน อีกไหม ภาพสวยๆเลยครับ กำลังเอาฝาท้ายอีกอันขึ้นครับพอดีมันรถคีบมันอยู่อีกที่ครับแกก็เลยใช้คนยกขึ้นให้ ครับ ประมาณนี้ครับสวยครับรถเดิมมากครับหัวเดิมบางไม่มีผุเลยครับ ล็อกกี้ได้สภาพนี้ก็แจ่มแล้วครับนี่ เดิมบางเลย ชุดวงชุดเบรกเปลี่ยนเป็นทิฟฟี่แล้วนะครับปกติตัวนี้จะเป็นเบรกกระเทยนะ แต่เปลี่ยนเป็นทิฟฟี่แล้วนะครับนี่เบรกหัวทิ่มเลยผมลอง นี่ครับตัว เออเขาเรียกอะไรนะห้อยยางอะไรยังอยู่เลยนี่ รถรุ่นนี้หาได้สภาพนี้ก็ถือว่าไม่ธรรมดานะทุกคนนะ ดูดิ หล่อมากครับอืม
มันเคยขึ้นไปแล้วมันขึ้นไปแล้ว
ได้ปะ เดี๋ยวเราค่อยไปดึงทางเทิงเอา
เอาไปใช้อะไรเมื่อไหร่นี่
บุรีรัมย์ครับ โปรคนชัย
ในตลาดบ่
ห่าง
ผมในตลาดเลย
แม่นบ่
ของเชียงหมูไง
อ๋อ ผมอยู่ห่างอยู่ครับ
มีรถเกี่ยวสองคัน
อืม
แล้วเดี๋ยวเราเปิดร้านไงแล้ว
ครับ
อะไรบ่
ไหลไหลฝาท้ายมันติด
เดี๋ยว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 
เอาเชือกผูกไว้ฝาท้ายมันติด
ต้องขึ้นไปหรือเปล่า นี่ครับมันไม่มีรถยกก็ลำบากหน่อยครับนี่ก็ ทำใจครับธรรมดาธรรมชาตินะครับ เห็นสภาพแล้วหนีไม่ออกอีกแล้วครับรถผม จะเน้นรถเดิมๆนะครับสีผมไม่ค่อยซีเรียสครับเราทำใหม่ได้ครับนี่ แต่เราจะเน้นรถที่เดิมๆบางๆครับ นะครับ ระบบไฟอะไรติดทุกอย่างครับภาษีเต็มนะครับคันนี้ เอกสารเล่มทะเบียนพร้อมโอนครับเป็นรถชาวบ้านจอดในโกดังนี้ครับ ภาพดีมากครับ
เดี๋ยวผมหาหรอกรถด้วยแหละผม ผมขับมาพักหนึ่งแล้ว
แม่นบ่ ป้าครับไปส่งแน่ผมติจ้าง
ผมบอกคนละ
อืม
ไม่สู้หมด
นั่นแหละ
อ่านั่นมันได้
ได้เหยียบเหยียบไว้ครับเหยียบไว้ไม่ไม่ไม่หล่นแน่นอนครับ
อ่ะเอาลงเลยดิ
เดี๋ยวผมจะดำลงให้แกครับว่าโอ้ช่วยกันครับ เอาลงไหม
เอาผูกตรงเนี้ยแล้วก็ผูกคล้องกับ ดึงไปอย่างนี้เลย
สวยมากครับยางเต็มหมดเลยครับ ฝั่งนี้นะครับ สีไม่สวยครับสีมันบางครับเดี๋ยวเราไปสาดใหม่ได้ครับสีมันเรื่องเล็กครับ แต่ถ้าเซ็กมันเรื่องใหญ่ครับบื้อ ดู น้ำมงน้ำมันเบรกก็ เดี๋ยวผมเช็คดูครับ มีไหม โอ้มีครับเต็มครับ เบรกดีครับผมลองแล้วเบรกหัวทิ่มเลยนะครับ ขับสบายด้วยครับ รถมันค่อนข้างที่จะสมบูรณ์ครับเห็นไหม รถสมบูรณ์ดูไม่ยากครับนะครับแต่ถ้ารถไม่สมบูรณ์นี่ดู ดูยากครับ มันเก็บนั่นเก็บนี่เยอะ ไม่ดีนะครับแต่ถ้าอย่างนี้เราดูก็คือเดิมๆเลย standard ครับเอาโอเคครับพร้อมปังพอพี่น้องเดี๋ยวเจอกันอู่ปลาเราครับ คลิปนี้ลำลาทุกท่านไปก่อนครับสวัสดีครับ